สวัสดีครับ สวัสดีสี่และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้ครับ บ่าวสัญญาสวัสดีอยู่บ้านนะครับพี่น้องวันนี้บ่าวสัญญา พาพี่พาน้องมากินนี่ครับพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮานี่ครับ นี่ครับ บ่าวสัญญาไปเฮ็ดลาบเนื้องัวครับพี่น้องครับก้อยงัวกับต้ม ขมครับ บ่าวสัญญาเขายัดผักเนื้อต้มครับเฮ็ดกับข้าวไปให้ช้างเฮ็ดบ้านกินครับพี่น้อง เนื้อต้มครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดต้มขมกับก้อยงัวก้อยขมไป สู่ช้างกันกินครับมื้อนี้ แซ่บนะครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้อบ่าวสัญญาซื้อมาแต่เคียงเนื้อ บ้านนาดอกคำนะครับพี่น้อง ก้อยงัวครับแม่ แซ่บครับ ตับครับ สดครับ อยากก็อยากฟักต้มครับพี่น้องเอ้ย วันนี้สวัสดีอยู่บ้านนะครับพี่น้อง ขมครับ เฮ้ย เนื้องัวบ่าวสัญญากับฟัก เนื้อต้มเสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปต้มครับพี่น้องต้มแซ่บเลยครับ <laughs> ตะไคร้ใส่ครับพี่น้อง ต้มเนื้อครับแซ่บเลยครับ ตัวน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อครับพี่น้อง เครื่องปรุงหม้อต้มก็มีอะไรใส่เกลือครับ เกลือใส่ลงไป หัวใส่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นะครับเครื่องปรุงก็มีอย่างไรครับต้มเนื้อครับมื้อนี้ มีเกลือมีผงชูรสเขาเนื้อครับ เอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อครับ เดือดนะครับใส่เนื้อครับพี่น้อง เนื้อใส่ครับ ต้มแซ่บๆนะครับ ซอยเนื้อก้อยเนื้อก้อยครับพี่น้อง ก้อยใส่ก้อย ต้มกันครับพี่น้อง ต้มเปื่อยครับ อุ้ยครับ ยัดพุดเลยครับพี่น้อง ต้มแซ่บๆครับนี่ ต้มเนื้อเสียดมันนะครับ บรรยากาศครับพี่น้อง มื้อนี้ตีไม้ฝาเสลา ไม้ฝาเสลารอบข้างครับ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ครับ ครับ ไม้ฝา ใส่ไม้ฝาเสลารอบข้างครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
มันขึ้นไป
ช่างกำลังเฮ็ดงานอยู่ครับ
อันนั้น เออ ตัวเล็กเลย แผ่นเจ็ดสุด
ก้อยกินสวยครับพี่น้อง ก้อยแซ่บๆนะครับ
ย่างขมบ่เนี่ย
บีบเอาเลย เพีย บีบก่อน
เพียใส่ครับพี่น้อง อุ้ย แซ่บนะครับ พริกสด พริกแห้งใส่
พริกสดอยู่ไหน
พริกใส่ลงไป ผงนัวใส่ครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่ก็บ่แซ่บบ่
ปลาร้าดิปะเนี่ย
ปลาร้าดิ
ขาดบ่ได้ ปลาร้าใส่ลงไป คนตัวเนาะ
แซ่บไปละ
มีพร้อม มีพร้อม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ใช่บ่ เอ้า เบียร์
ย่างแซ่บบ่ ผมแซ่บอยู่ มึงมีปอบนี่บ่
น้องพรใส่ตัวเนาะ นี่ครับ ขอนใส่ครับพี่น้อง ขอนใส่ลงไป
ตามบ่เฮ็ดให้ละ
เด้อครับ เป็นยัง ก็ยกก็ขวาไปอยู่ มา เดี๋ยวใหม่เฮ็ดอีกนะบ่าวอะ เฮ็ดเตาใหญ่แล้วก่อน คักบ่ นะ
คักคัก
สร้าง เทียบเอาก่อน สร้างว่าครับ เติมเพียครับพี่น้อง <laughs> บ่ เทียบก็เลยเติมเพีย ไป
เพิ่มความขม ความนัว
เอา หอมใส่ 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 นี่ หอมใส่ลงไป คั่ว
เผ็ดบ่
จะเกะห้าม
เผ็ดบ่
เจ้าจังหน่อย เติมพริกอีกบ่ เติมพริกไหม
จวดเลย
ใส่บ่ตรงยังนะเพียก็ได้
ยันเป็นน้ำเว้ย
โอ้ย ใส่รส พอแล้วบ่ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ มาครับ มาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง ก้อยขมครับ ข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ เข้ากับทางนั่นนะครับ มาเด้อครับ แซ่บครับ
สองลัง
มาเด้อครับ ข้าวซอยบ่าวสัญญาครับพี่น้อง ครับ งัวครับ ก้อยงัว ต้มขมครับ มาเด้อครับ สวย
ไม่ได้กินข้าวนะ
อยู่ตั้งแต่โดน
คือน้ำตาลเก็บข้ เก็บน้ำกัน ยังนั่งล้างกัน
ข้างล่างก็จะได้ใส่บ่แฟน
เบิ่งก่อน ไล่เบิ่งแผ่นก่อน ไล่เบิ่งสองฝั่งนี่ก่อน มันมีบ่
ทำมันเหลืออีกติดไปอยู่
มันเหลืออีกมีไงให้เลย
มันเหลือครับ เหลือไป อยู่นี่ ครับ ครับ น้องเขาบอกมา เนี่ย ผมว่าคุณขึ้นมา เอ็นนี่เลย นี่เบิด เหล็กอยู่ตรงนี้เนี่ย บอกเอาเหล็ก หลัก
คลิปนี้บ่าวสัญญาก็มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาก็เมนูบ้านหน่อยนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ก็เมนูก้อยขม ต้มขม กับบรรยากาศเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนบ่าวสัญญานะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับ มักกะไลค์ ถูกใจก็แชร์ครับพี่น้อง กดติดตามบ่าวสัญญาด้วยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ผู้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆ รวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ